ส่งฮอดเลยบ่
ไปส่งที่พุ่น
อืม ไปช่างไผสิไปเนาะ แขกคนโจรหลายเด้อแถววันพอกวันพีนน่ะ มื้อนั้นก็ไฟไหม้แถวนั้นมันง่ายสิไปจั่งเนาะ อื้อ ย้านนะว่าอยู่เรือนพี้แล้ว คันนั้นก็แวะเรือนหั้น คันจั่งพ้อคันว่าไปพู้น คันว่าย่างตามทางนี่เห็นนะว่าเรือนแคมทางเลย เออ ผู้ย่างลัดทุ่งบ่ย้านบ่ หึ
ไปซื่อนะ
ไปแบบอยากไป
อืม
อยากไปแล้วย่างไปโลด อื้อจ้ะ ไปไกลๆเอาๆซะ ย้าน กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ มาพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็เพียได้มาหาทางน้องมะนาวเพิ่นเนาะ ทางสาวเหมยเองก็ได้มาคนเดียวมื้อนี้เนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ สี่ห้าโมงแลงแล้วเราก็ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะ อ่า ว่าเพิ่นอยู่เรือนอยู่ซานบ่เนาะ บ่ได้ยินข่าวคราวคือว่าทางเพิ่นนี้ อ่า แม่เพิ่นหาเพิ่นบ่เห็นมื้อเช้านี้เนาะ ก็บ่รู้ว่าสาเหตุเพิ่นไปทางใด อ่า แนวใดเราก็สิได้เข้าไปหาทาง อ่า น้องเพิ่นเลยเนาะ อืม ตอนนี้ก็ฮอดเรือนฮอดซานเพิ่นแล้วพู้น เข้าไปหาทางเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นอยู่เรือนบ่เนาะ งามบ่ อ้า สบายดีทางน้องมะนาวเพิ่น เฮ็ดหยังอะนะ ฝากหมูกิน อือ ทางเพิ่นสิไปทางใดซั้นน่ะ มาส่งเจ้าบ่
บ่
เจ้าไปไสซะมื้อเช้านี้
ไปดิน
ไปดิ
ชาวดินบ้านพี่
ป๊า ไปบ้านพีนพู้
อืม
ไปกับไผอะนะ
ไปผู้เดียว
กายเรือนข้อยเลย
อืม
อืม ไปผู้เดียวใช่ว่าเขาเจ้าคือว่ามีรถมาส่งเจ้าไปซะมื้อเช้านี้นะ
ดูสินะ
แหน่รถโค
รถฮะ
โคลูกชาวชอนลูกชาวค่ำนี่
โอ้
มันไปเฮ็ดเฮือนนั่นรถเด้ใช้เฮือนชาวตาน่ะ
เออเออ ก็เรือนเรานี่แถวเดินเรือนเรา
อืมลงจากรถเขาหันกับย่างไปปลาลอนเลยชอดบ้านนาโพ
อืม จั่งพ้อจั่งบ่เห็นมื้อเช้าเราว่าเราตื่นแต่เช้ามื้อเช้านี้นะ เพราะว่าเตรียมลงใส่บาตร คือบ่แวะหั้นจั่งมานำกัน
บ่ได้แวแล้ว
ลัดป่าไปเลยบ่
แบบดัดทุง
อ๋อ เข้าทางใดอะนะ
ทางบ่อนนั้นเอื้อยเอื้อยจิ้มเด้
ลัดพู้นเลยย่างไปพู้นเลย
อืม
ป๊าบ่ย้าน
มาเพื่อนในต้นมาไปนะ
อืม
มาเพื่อนในต้นมองไป
อืม
อืม
มันอาจจะไปได้
เอ้า มันมีป่าเดะ
มีทาง
ป่าหั้นเรา
มีปลากับบ่ย่านแท้เนาะ
เออ นั่นแหละ <laughs> เด้อในหั้นน่ะ
สร้างไปแท้
คันมาหั้นน่ะ คันเราไปพู้นก็ลงไปพู้นดีแล้วมัน เดี๋ยวนี้มันแปลนแล้ว แต่กี้อะ โอ้ ถือครัวลงแล้วไปเลยเด้อน่ะ แต่บ่อนเครือบ่อนแถวนาเลาน่ะ มันก็สิวนเวียนแต่หั้นแล้ว แล้วก็ชอดหั้นข้ามห้วยแล้วก็ย่างต่อพู้นเลย อ๋อ
ไปหาไอ้เต้าปีนั่นบ่แถวนั่นแหละ
อืม
ขัวมาหันก็มาฮอดเฮือนขาวแต่บ่จื้อเลย
มันเออลงก้ำ
จนมาฮอดบ้านเฮายังบ่จื้อ
แม่นลงก้ำ
ไปหาผู้เดียวเด้
อืม
ปีเต้าไปปีตะบิดน่ะ
อือๆๆ
ลาบเลยไปหาบัดนี้
<laughs>
เอามาทางดอนนาเถาก่อนเนาะมันเป็นดอนมีห้วยน้อยคือห้วยหญ้าเด้
แม่น แม่น
ไปแล้วหกไปหกไปรู้จักความหาบัดนี้
อืมแม่นอยู่เดี๋ยวนี้น่ะไคแน่
ออกมาฮอดเฮือนขาวงูไปงูมาไปผู้เดียว
บ่จักเลยเนาะบ่ติไผได้อเฮ้ย
อืมหนาดึงหลังว่ะ
อืมเดี๋ยวจึงจะทางลัดไปอะนะ
อันนั้นแหละ
โอ้ฉันว่าเก่ง
ย่างไป
พี่จิมพาไปกี้
ไผจีบไผ
พี่จิมพาไปชงกี้เด้
อาจารย์กี้ไปชมเพิ่นเทื่อหนึ่ง
อืม อ๋อเคยชงได้ไปชงภาคหัวแล้วก็เราบอกให้ย่างไปเลย
บ่
ไปชมฮอดเลยบ่
ไปชงกี้พุ่น
อืมไปช่างไผสิไปเนาะแขกคนโจรหลายเด้อแถววันพอกวันพีนน่ะมื้อนั้นก็ไฟไหม้แถวนั้นมันง่ายสิไปจังเนาะอือญาตินะว่าอยู่เรือนพี่แล้วคันนั้นก็แวะเรือนหั้นคันจั่งพ้อคันว่าไปพุ่นคันว่าย่างตามทางนี่เห็นนะว่าเรือนแคมทางเลยเออผู้ย่างลัดทุ่งบ่ย้านบ่หึ
ไปซื่อนะ
ไปแบบอยากไป
อืม
อยากไปแล้วย่างไปโลดโอ้จ้ะไปไกลๆเอาๆซะย้านเราเมื่อยเอาขนมกินค่ะ
ไปตัวชื่อบ่ชื่อขนมไม้มาให้ตัว
หึ
จ่ายเงินค่าน้ำให้แน่ว่ะมีเงิน
นั่นยังไง
น้ำกิน
น้ำกินหยังอีกน้ำกินแบบใด
น้ำกินแบบไปตุกนะ
ตุกใหญ่นี่
เจ็ดพันน่ะ
ใช้ใช้ไปขายนะ
อยู่โซ
เพิ่นจะโชว์ไผสิไปเอา
กันสิไปเอ็นสุกที่รอมา
โอ้ใช้หล่อตัวน่ะ
รอเพิ่นแล้ว
เอ้ยคืออีกอยากได้น้ำ
อืม
น้ำกินเบิดบ่เออเดี๋ยวสิเอาให้หากย่านบ่ย่านบ่เชื่อเนาะย่านชุกไปเลยเนาะ <laughs> ย่านชุกไปเลยบ่ชุกเอาน้ำนะเว้าแล้วแล้วไผมาส่งจะเอา
ฮะ
แล้วไผมาส่ง
ขี่รถนำเขามาผมเรียนอยู่ได้
เรา ขี่รถ
อืม
รถบ้านยังเต้าผาโทนเขามาปัวอยู่หั่นเด้
บ้าน
เออมาปัวสถานพรมนั่น
ขี่รถวิโก้เขามาจอดอยู่เรือนพันบอนหั่น
เออ
แม่มาชวนกับสาวไร่มา
เจ้าน่ะ
อืม
ไปหาเพิ่น
ไปหาเพิ่น
อ๋อ
ตะกี้เพิ่นเพิ่นว่าสิมาไปนั่งเพิ่นเติบยันอีแม่กับน้องหาเพิ่นว่าเฮาสิเมื่อเพิ่นว่า
เออ
แต่พวกนั้นบ่บ่เมื่อก็ย่าว่าเจ้าย้านในคนโจรร้ายกับมื้อนี่ว่าข่อยสิเมื่อชง
อืมแม่นโจรร้ายเออ
กินข้าวกินน้ำในรถข่อยสิเมื่อชงรถเลือกเอารถน่ะเพิ่นว่า
เออ
รถตัวหนึ่งมันคือรถอันเฮือนสาธรนั่นแก่เข้าไปขายข้าวสารนะคันหนึ่งน่ะรถหุ่นไลเป็นสูงน่ะ
อืมๆ เออ
ตัวหนึ่งก็รถปิโก้คันดำเอาตัวลำนี่มันน้อยแน่มันบีบรถก็สบายเพิ่นว่า
เออ
<laughs> เลือกเอาอีกเลยอืม
<laughs> จักคำเลือกอีกรถขี่มาก็เออ
อืม คันสิขี่ตัวนี้ก็ขี่เขาคันขี่ตัวนี้ก็ขี่เขาสิมาส่งเพิ่นน่ะ
เออ เออเจ้า
อืม
เพิ่นสิไปไปซังติฮอดพู้นไปบ่ได้บอกเจ้าเลยบ่มื้อเช้านี้น่ะ
อืม บ่พากันหาเกิบตู้ค้ำเกิบตู้ค้ำแบบมาน้อยข้ามจักไปทางไหน
เออ
มื้อนั้นมาเกิบชาวตา
เออ <chuckles>
เช้านี้เกิบตู้ค้ำเบิ่งบ่เห็น
เออ
ชาวตาหาเห็นว่านนี่เพิ่นว่ามันเหี่ยซะก่อนน่ะ
มัวมัวอันมัวแต่หาเกิบแล้วบ่จักว่าเพิ่นไปตอนใดบัดนี้
อืม แม่บัดหาทางนั้นเพิ่นบัดหาทางนี้เดี๋ยวไปเลย
อื
อืม
ม
น้องชาวบัดซักตกซักเสืออยู่ในห้องน้ำบัดมาแม่มาแต่พุ่นใช่ไอ้แอมเอื้อยน่ะเอ้าว่าหาเกิบอยู่เพิ่นว่าบัดลูกชายบัดหาทางนั้น
เครื่อง อืม ไปซ้ำ เออ
ตู้ค้ำก็หาทางนั้นเจ้านี่
<chuckles>
หาแล้วไปเลยไปถาม
สา สาเหตุก็คือหมาคาบเกิบเราไปเลยค่ะ
อืม
พากันหานั่นเพราะว่าเพิ่นไปหาเกิบไปเลยติ
มันว่าตู้ชิดว่าเป็นน้ำเกิบตู้ค้ำมันนี่
เออ <laughs>
น้องมะนาวไปเป็นน้ำเกิบตู้ค้ำมันเด้อ
เออ
ไม่โทษใครเลยโทษเกิบเจ้า
<chuckles> อย่าติ
ว่าหัวเออ
คัน คันบ่เห็นเกิบเจ้าน้องก็บ่ไปเนาะ อันนี้พากันไปหาเกิบติ <chuckles>
อืม อืม บ่ว่าคันตะกี้ว่าสิคันมันบ่ไปเลยคัน
เพิ่นบ่ได้ใดจึงอยากไปเนาะ
อืม
ไปพิซังอยู่เรือนอยู่ชานนี่แหละน้ำเย็นก็ได้กินหั้นน่ะ อยากกินน้ำเย็นก็ได้กิน
อยู่กันก็
อืม สั่งว่าแท้บักโมไผซื้อมาฝากซะ
ที่ตา
เออ ไอ้ตาเพิ่นมา
ตาชื่อนี่
อืม น่ะ เจ้าบัดสิมั่นไปพิซังฮอดไกลเด้อไกลคันไปก็แวะเรือนข้อยแล้วข้อยก็สิไปส่งดอกไปส่งพาไปพามา มื้อวานนี้คือว่าไปบ้านโคกน้อยอีกว่ะ
ต้องไปเวียนยาเพิ่น
อืม
แม่น่ะให้คือมาคันเจ้าไปนำเจ้าแก้วนั่นเจ้าแก้วหักขาเด้อ
อืม
เจ้าแก้วว่าหักขาอยู่ดอกเพิ่นว่าไปเวียนยาเพิ่นพามาบัดเราพามาบัดแม่กับน้องบัดย่าง
อืม อืม
บัดมาได้บัดเฮาเฮือนเจ้าแก้วว่าสิไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดทางก่อนเด้อเพิ่นว่า
เออ
ไปเบิ่งมาเบิ่งซะเพิ่นเฮ็ดทางพุ่นมาเฮือนเอ้ยใบพุ่น
ป๊อ เอ้า วานเราพุ่นอีกวานนี้กะ
ฮอดพุ่นแล้วได้สาไลบัดขี่รถลงมาพอดีพบเพิ่นสิไปใช้เฮือนเอ้ยใบเพิ่นน่ะ
อืม
ได้ก็อยู่เฮือนเอ้ยใบได้เดี๋ยวไปดิเฮือนเจ้าได้สาไลว่าลูกข่อยผู้น้อยนี่ย้านเจ้าไปเมื่อ
<chuckles>
เพิ่นมาโอ้ยเอิ้นว่าสาไล
เพิ่นว่าสิไปไปซังติ เมื่อยก็เมื่อย ไปถูกโจรหรือว่าเพิ่นจับได้ซุมื้อนี้แฮ่งโจรหลาย
ใจเด้อ
ผู้บ่าวมันพีน อื้อ อืม มาพี่ได้อยากกินหยังก็ซื้อมาให้กินหายากแท้บักโมก็พาจ้วยกินโลดแหละว่าสิไปให้เมื่อยเจ้าของบ่ซัง ไปถูกผู้บ่าวไปพู้นฮอดวันพักเพลงเด้เนาะ
ตาย
อื้อ
ถามคนไปนำวัยรุ่นเท่านี้พุ่นน่ะ
โตบ่ โอ๋
วัยรุ่นถามเพิ่นว่า
ครับ
ฮะ
ครับ
มันจะอัปอยู่ในให้ข้อยซื้อร้านได้ใบเจ้าแล้วนั่นน่ะ สิไปหาซื้อนำเลากินนี่
บ่จักว่าบักโคบักโคไปเฮ็ดเฮือนอีนุชพุ่นเด้เนาะ
อืม แม่นอยู่
บักโคจักกับไผผู้ชายที่สองผู้ชายสามสามสี่ทั้งผู้เต้าเพิ่นว่าอันผัวสะไลเห็นนะเอาวัยรุ่นเพิ่นว่าอันนั้นก็เบิ่งบ่คัก
เนาะ <chuckles>
วัยรุ่นกับบ้านเฮามันก็บ่จื้อเนาะคนเกิดใหม่เนาะ
เออ เออแม่นอยู่เออ แม่นอยู่
เป็นยังไง
อืม
มันเป็นหยังน่ะ
ครับ
อืม มันร้อนบ่เนาะ
ฮอดนะ
แต่มันร้อนจ้ะ มัน
อยู่เนาะ
ใช้ตู้เย็นเอา เอาเบิดวะ ก็เขาก็ซื้ออยู่
โอ้
ร้อนอ่ะ
อืม
ทำก็มีชาวไร่มื้อนั้นแต่สิ
อืม
อันเพิ่นแม่ใจดีมาดิมาเฮือนเพิ่นน่ะต้มให้มากินก็บ่กินมันเป็นคือน้ำมันนั่นรถไถได้
เอ้าทำเป็นอะ
มันเบิดคุณหลายปีแล้วสาวไร่ว่าสร้างเป็นแท้เนาะน้ำเพื่อนข่อยยังเจ็ดแปดแก๊สอยู่พุ่นว่ะ
อืม อืม
ตายตายแล้ว
เอ้ยก็แบบเดียวกันแหละมันร้อนจักอันนี้บ่ เป็นหยังล่ะคือมาโศกมาเศร้าบัดนี้
ขึ้นหาได้กินตะแลง
คิดหาแนวกินตอนแลง
อืม
อ๋อโธ่
รอเขามาชุบ
อืม
คนคือบ้านเฮาเขาไว้มาชงเลยเนาะ
แม่น
เขามาปัวเขายังเอารถโก้มาชง
อืม เพิ่นสิไปไสก็ไปทั่วทีป
มันคือบ้านเฮาสิไปตายสิก็ไปบ่
<laughs>
เนาะตายอืมอย่างเขายังว่าใจดี
อืม เอาไปไปซังไผสิไปทุกที่เว้า ผึกไปเลย เราบ่จักเทื่อขี่รถไปเลยก็ไปเลยซื่อได้เนาะ เว้าไผสิไปอยู่เรือนอยู่ชานได้เว้า หือ หมอนี่ บ่ไปเด้อมื้อนี้เด้ออยู่เรือนเด้อ อืม ในหน้าดำได้ไปเรื่อย แต่บ่หน้าดำนะ แต่กี้หน้าขาวจนพูนอยู่ ปานว่าไปซัง
บ่ได้ทาแล้ว
เบิดแล้วนะทากะ
บ่ได้ซื้อมาให้เด้อ
อ่ะ อันนั้นทาอีก
อืม
แบบใดบัดนี้เอากับแป้ง
เอากระแป้งมันจูบ่
<laughs> คู่โคบแล้วติ
อืม
เพิ่นหน้าขาวโลด
พอเหมือนเปลืองน่ะถุงเดียวบาทเดียว
เพิ่นบ่โพดรู้แล้วติ
อืม
เบิดเลยน้ำในมันลงเงินเบิดแล้ว
อืม
เป็นก่อน
บ่ไปแล้วอยู่พี้แหล้วอยู่นำแม่พี้แหละ ว่าไผก็เป็นห่วงแช่ตื่นกันนะเฮ้ยแม่ว่ามาลงมาเช้านี้แม่ว่าบ่เห็นเราไปไสแล้ววะ ไปนำผู้ชายว่ะ แล้วว่าซ้อนรถไปรถติ โอ้ เขาเห็นก็คอของคอขี่เขาก็บ่ได้กี่ทีเนาะเว้าเลย เขาก็ให้ขึ้นหมดแล้วอะ
มันก็เคยขี่ในนั้นลำโพน่ะ
อืม อืม
คนบ้านเฮาบัดเว้าเป็นแต่ตื่นเนาะ
อืม
วัยรุ่นว่ะจักเยี่ยนวัยรุ่นบ้านอื่นเขาขี่ไวไวว่ะ
<laughs>
อันสองคนน่ะครับผู้ละคันเขาน่ะผู้เดียวว่าเพิ่นน่ะสองคนชายผู้หนึ่งว่ะ
อืม อืม อืม
จักว่าไผเด้ภูมินี่เนาะ
อืม แม่นอยู่
นั่นแหละ
เป็นตาย้านนั่นติ บ่ติไปเด้เนาะเฮ้ย
เออ
แม่ก็ตกใจกันเด้เฮ้ย ตกใจว่าเพิ่นไป
ไปสาวไร่ว่าจะหาว่าวันโปรโมมันยันมันเคยไปถึง
ได้บ้านพ่อหมอบ่ซะเพิ่นไปน่ะ
ว่าวันโปรโม
นอนเรือนเลาเลยเห็นบ่เลาซะ
เอานะกิน
อืม บ่ตกใจบ่
วางเงินให้ร้อยหนึ่งวางเงินให้ร้อยหนึ่งว่ะ
โอ้ ขาย่างไป <laughs> เลาบ่ได้ตกใจบ่เห็นน่ะ เอ้า มาแล้วบ่วะ
เราอยู่เช้าว่าพยานใกล้แน่แล้ว
อืม ก็บอกเพิ่นซั้นแหล้วไคแล้วว่าสิมาเยี่ยมบัดนี้
แกงใหม่แซ่บแซ่บเป็น
อืม
เออไม่ไม่ก็มาแต่จังหวัดนั่น
แกงใหม่
อืม เพิ่นหั้นใด
พี่น้องเขาทั้งภาคโพนเพิ่นก็มีทั้งจังหวัดก็มีเขามาเช่ามาปัวได้
อืม มาปัวนำเพิ่นน่ะ
นอนเจ็ดคืนพู้น
นอนเจ็ดคืนสิได้เมื่อ
อืม
จนแข็งก็เลยแล้วว่าเราเป็นนั่นได้
เออ มาขึ้นแรงเนาะ
หาก็ หาก็คืน
เออ
ลูกก็กลับมาแต่กรุงเทพไปไว้แล้วอ่ะ
อืม
มาเผาเมแกงไม่เต็ม อืม
บ่ไปเด้อซะเด้อ สิได้เมือปะเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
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 สินอนกันมัน
อ้อ สิได้นอนบ่มื้อนี้น่ะ
อืม
เออ
นอน
ยังบ่ได้นอนเลยเพิ่นน่ะ มีแต่ย่างไปติ
ไปนอนว่าพ่อหมอกันเดียวนะพากลับไปหาชักเสาไล่เพิ่นนั่งอยู่นำเขกเพิ่นนอนเขกมันนั่งบังเพิ่นเบิดเด้
ขี่รถก็ตอนเที่ยง อืม เออ หาบ่เห็นมันตกใจติ
ไปหาเฮือนนำเฮือนเราแบบว่าบ่เห็นแล้วว่ะเห็นใช้ล่ะบ่มานี่นะเราว่ะ
อื ม เออ
เนี่ยแบบเสาไล่บอกว่าติไปทางไหนอีกแท้เราว่าไปหาทางไหนเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
เนี่ยจังว่าเบิ่งนู่นนำตู้นำเขาพุ่นแล้วว่ะนอนหันจักแล้วว่ะนี่ว่าไปเห็นเพิ่นน่ะ
แบบว่านอนติ
อืม
เมื่อยติติ กินข้าวแลงกับหยังบ่ได้คิด เอ้า ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกบัดนี้
บ่มีจะกิน
อ้าว เว้าแต่ข้อยแท้ นั่นแหล้วเราไป
ไปหาซื้อปิ้งได้กิน
เว้า
ปิ้งจ้ำมากิน
มี มีแต่ไปนั่นไปนี่อยู่ไปหาหน่อไม้หน่อมันกว่า
ไปไปเอาน้ำไป เอาน้ำซื้อปิ้งจ้ำมากินข้าวเลยไป
ไปเอาน้ำบ่
แต่น้ำมันคอแห้ง
แม่นแต่อากาศร้อนเนาะ กินแต่น้ำนะ สิไปซื้อน้ำบ่
อืม
อืม อือ ๆ ๆ ไปซะไปหาซื้อน้ำ
สบายดีเด้อ
ครับ เออ สบายด
สบายีดี
โอเค สบายดี
เอาเงินกันเด้อเอาเงินไผ
เอาเงินไว้เอา
อืมแล้ว
ได้ค่ะ
<laughs>